สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับหน่วยบนสูตรที่ห้านะครับย้ำอีกครั้งนะครับเป็นสูตรเลขดับนะครับเป็นสูตรที่ห้านะครับใช้หลักหน่วยบนคูณด้วยสามคงที่นะครับ ใช้หลักหน่วยคูณด้วยสามคงที่นะครับสูตรนะครับ หน่วยบนคูณด้วยสามคงที่แนวทางย้อนหลังสิบงวดด้วยกันนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนนะครับผมนะสอง สามเป็นหกได้หกเป็นเลขดับหก สอง เจ็ด ศูนย์นะครับผมได้ศูนย์เป็นเลข หลักหน่วยเป็นเลขศูนย์เลขดับเป็นเลขหก หกดับหกไม่มานะครับสิบหกเมษายนศูนย์ สามเป็นศูนย์นะครับผมได้ศูนย์เป็นเลขดับหก เจ็ด แปด เจ็ดหลักหน่วยเป็นเลขเจ็ดเลขดับเป็นเลขศูนย์นะครับศูนย์ดับ ศูนย์ไม่มานะครับวันที่สองพฤษภาเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดได้หนึ่งเป็นเลขดับหก สอง เจ็ด สองหลักหน่วยเป็นเลขสองเลขดับเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งดับ หนึ่งไม่มาสิบหกพฤษภาสอง สามเป็นหกได้หกเป็นเลขดับหก ห้า เจ็ด เก้าหลักหน่วยเป็นเลขเก้าเลขดับเป็นเลขหก หกดับ หกไม่มานะครับแล้วก็วันที่หนึ่งมิถุนาเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดได้เจ็ดเป็นเลขดับหก เก้า เจ็ด สองหลักหน่วยเป็นเลขสองเลขดับเป็นเลขเจ็ด เจ็ดดับ เจ็ดไม่มานะครับแล้วก็วันที่สิบหกมิถุนาสอง สามเป็นหกได้หกเป็นเลขดับหก แปด หก หนึ่งหลักหน่วยเป็นเลขหนึ่งเลขดับเป็นเลขหก หกดับ หกไม่มานะครับแล้วก็วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับผม หนึ่ง สามนะครับได้สามนะครับได้สามเป็นเลขดับหก ห้า หนึ่ง เจ็ดนะครับหลักหน่วยเป็นเลขเจ็ดเลขดับเป็นเลขสาม สามดับสามไม่มาสิบหกกรกฎาคมเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดได้หนึ่งเป็นเลขดับหก เจ็ด สอง ห้าหลักหน่วยเป็นเลขห้าเลขดับเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งดับ หนึ่งไม่มานะครับหนึ่งสิงหาห้า สาม สิบห้าได้ห้าเป็นเลขดับหก สอง หก หนึ่งหลักหน่วยเป็นเลขหนึ่งเลขดับเป็นเลขห้า ห้าดับห้าไม่มาและก็วันที่สิบหกสิงหาหนึ่ง สามเป็นสามนะครับก็สาม หนึ่งเป็นสามนะครับก็ได้สามเป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ